บทที่ 67 ทหารญี่ปุ่น กลับจากประเทศศรีลังกาท่านพระครูไม่มีของฝากที่เป็นอัญมณีหรือใบชามาฝากลูกศิษย์ลูกหาเพราะท่านไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งเฉกเช่นคนอื่นๆ ทุกเวลานาทีของท่านล้วนมีค่าและท่านได้เก็บเกี่ยวความรู้ทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อนำกลับมาถ่ายทอดเป็นธรรมทานแก่บรรดาศิษยานุศิษย์ สิ่งที่ท่านได้ไปพบเห็นที่ประเทศศรีลังกานั้นเป็นประสบการณ์ที่หาค่ามิได้ ไม่ว่าจะเป็นการได้พบกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี การได้ไปดูหมู่บ้านของชนเผ่าไทยหรือการไปเห็นนารีผลในถ้ำบนเขาสิคิริยาซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ยังไม่มีผู้ใดรับรู้มาก่อน การฝึกอบรมกายจิตในครั้งอดีตทำให้ท่านได้มาเก็บเกี่ยวผลในปัจจุบัน ส่วนของสิ่งหนึ่งที่พระในถ้ำให้มานั้นท่านตั้งใจว่าจะเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุด ภิกษุสิงหนรูปนั้นสั่งมาว่าหากต้องการไปเที่ยวป่าหิมพานต์เพื่อจะดูต้นนารีผล ก็ให้ไปพบท่านที่ถ้ำแห่งนั้นและนำของสิ่งนี้ไปด้วย ทว่าท่านคงไม่มีโอกาสได้ทำเช่นนั้นเพราะภาระหน้าที่ของบรรพชิตคงไม่เอื้ออำนวยให้มีเวลาไปท่องเที่ยว อีกอย่างหนึ่งท่านก็ได้ประจักษ์ด้วยตนเองแล้วว่า นารีผลมีจริง เมื่อมีผลก็ต้องมีต้น ท่านเคยเห็นภาพที่อาจารย์เหมเวชกรวาดไว้ตามผนังโบสถ์เป็นภาพที่งดงามมากและเหมือนของจริงที่ท่านได้ไปพบมาแล้ว ต่างกันนิดเดียวคือสีผมที่อาจารย์เหมวาดนั้นเป็นสีดำแต่ของจริงเป็นสีทอง นับว่าจิตรกรท่านนี้จินตนาการได้ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด หลวงพ่อไม่เห็นมีอะไรมาฝากผมเลย พระมหาบุญทวงของฝาก ผมต้องขออภัยไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งช้อปแป้งกับใครเขา อีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าของฝากที่คนอื่นก็ซื้อกันนั้นที่เมืองไทยก็มี ท่านพระครูให้เหตุผล เช่นอะไรบ้างครับ ใบชานั่นไงถ้าท่านต้องการเดี๋ยวผมจะไปซื้อใบชาตรากระต่ายมาถวาย1กระป๋อง รสชาติคงไม่แพ้ใบชาศรีลังกา หรือไม่ก็อาจจะดีกว่า เราคนไทยต้องอุดหนุนสินค้าไทยจะได้ไม่เสียดุลการค้า หลวงพ่อชาตินิยมดีจัง ถ้าคนไทยทุกคนชาตินิยมเหมือนหลวงพ่อรับรองว่าชาติไทยจะต้องยิ่งใหญ่ไม่แพ้ญี่ปุ่น พระมหาบุญชม ขอทีขอทีอย่าพูดถึงศัตรูให้ผมได้ยินพม่าหนึ่งญี่ปุ่นหนึ่งผมไม่อยากได้ยินแม้ชื่อ มันบาดใจทำให้นึกถึงอดีตที่เขาทำไว้กับชาติบ้านเมือง ท่านพระครูรีบห้ามเขาทำอะไรเราไว้หรือครับ พอดีผมเกิดไม่ทันเลยไม่ทราบหลวงพ่อเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ พระมหาบุญยิ่งอยากรู้ เข้าตำรายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ก็ทำกับเราไว้ตอนสงครามโลกไงล่ะ ไหนท่านตอบมาสิว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดเมื่อไรครั้งที่สองเกิดเมื่อไร พระลูกวัดถูกถาม ผมไม่ทราบหรอกครับผมเกิดไม่ทัน ภิกษุวัย30เศษอ้างเหตุผลเดิมๆเกิดไม่ทันก็รู้ได้ผมก็เกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำไมผมถึงรู้ ท่านพระครูแย้ง ก็หลวงพ่อเก่งนี่ครับ ในพื้นปฐพีอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้จะหาผู้ใดเก่งกล้าสามารถทัดเทียมหลวงพ่อได้เล่า ผู้อ่อนวัยกว่าถือโอกาสสรรเสริญเยินยอ มากไป ถึงอย่างไรผมก็ไม่หลงไหลได้ปลื้มกับคำเยินยอของท่าน ทั้งนี้ก็เพราะผมมีสัปปุริสธรรมครบทั้ง7ประการ โดยเฉพาะประการที่3คืออัตตัญญุตาแปลว่าความรู้จักตน ผมรู้จักตัวผมดีว่าผมนั้นมีความรู้ความสามารถความถนัดและคุณธรรมแค่ไหนเพียงไรแล้วผมก็ประพฤติให้เหมาะสมและรู้ที่จะแก้ไขปรับปรุงต่อไป เพราะฉะนั้นใครจะติชมอย่างไรผมก็ไม่ใจฟุบใจฟูตามไปด้วยหรอก คนดีจะต้องรู้จักตัวเองจริงไหม แม้หลวงพ่อผมพูดนิดเดียวหลวงพ่อขยายความออกไปตั้งเยอะ แล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ผู้อ่อนวัยกว่าย้อนกลับมาถามเรื่องเดิม ถ้าผมจำไม่ผิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2457 ถึง 2462 ส่วนครั้งที่สองเกิดเมื่อปี 2482 แล้วไปสิ้นสุดในปี 2488 ถ้าหลวงพ่อจำผิดแล้วครับ พระลูกวัดตั้งใจยั่ว ถ้าจำผิดก็ไม่ถูกนะสิไม่น่าถาม นี่ดีนะที่ท่านถามผม ถ้าไปถามคนอื่นเขาจะต้องว่าท่านโง่ หลวงพ่อนี่ฉลาดจริงๆดูเถอะขนาดจะด่าผมก็ยังอุตส่าห์ขอยืมปากคนอื่นมาด่า แต่เอาเถอะครับผมในฐานะพระลูกวัดจะมาทะเลาะเบาะแว้งกับสมภารหาสมควรไม่ ว่าแต่ว่าผมอยากรู้เรื่องสงครามโลกหลวงพ่อจะกรุณาเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ได้สิแต่เล่าเฉพาะสงครามโลกครั้งที่สองนะเพราะผมก็มีส่วนกับเขาเหมือนกัน ท่าทางท่านภูมิใจที่ได้มีส่วน หลวงพ่อออกรบกับเขาด้วยหรือครับ พระลูกวัดมีอาการตื่นเต้นเปล่าหรอกตอนสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงนั้นผมเพิ่งอายุ17ยังไม่ได้เกณฑ์ทหาร แต่ผมก็มีส่วนร่วมในการแกล้งพวกญี่ปุ่นเพราะผมเกลียดมากถึงเดี๋ยวนี้แม้ผมจะไม่เกลียดเขาเพราะผมเป็นพระแต่ก็ยังรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบชาติเราโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ และตอนนั้นหลวงพ่อแกล้งพวกญี่ปุ่นอย่างไรครับ เดี๋ยวก่อนต้องเล่าก่อนว่าญี่ปุ่นเขาทำอะไรผมถึงได้เกลียด พูดยังไม่ทันจบพระลูกวัดก็จึงถามขึ้นว่าเขาทำอะไรหรือครับ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆผมกำลังจะเล่าอยู่นี่ไง ท่านอย่าซักให้มากนักสิเดี๋ยวผมเลยเล่าไม่ถูกผมก็ประมาเป็นเหมือนกันนะ หลวงพ่อก็กำหนดสิครับประมาหนอประมาหนอหรือถ้าคิดไม่ออกก็กำหนดคิดหนอคิดหนออย่างที่หลวงพ่อเคยสอนลูกศิษย์ลูกหา พระลูกวัดถือโอกาสสอนสมภาร จะฟังหรือไม่ฟัง ถามเสียงห้วน ฟังครับฟัง นิมนต์เล่า ท่านยกมือขึ้นประนม ถ้าจะฟังต้องหยุดพูดถ้าไม่หยุดพูดผมจะหยุดเล่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเลือกทั้งสองไม่ได้ ผมขอเลือกหยุดพูดครับนิมนต์หลวงพ่อเล่า ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านพระครูจึงเริ่มต้นเล่า ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองจะเกิดขึ้นพวกทหารญี่ปุ่นเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วโดยที่คนไทยไม่รู้ ตอนนั้นผมอายุ11ปีพวกทหารปลอมเป็นพ่อค้าหาบเร่บ้างเป็นช่างซ่อมรองเท้าอยู่ข้างถนนบ้าง คนไทยก็นึกว่าเป็นคนจีนต่างด้าวที่เข้ามาค้าขาย เพราะพวกเขาแต่งตัวเหมือนคนจีนไว้ผมเปียด้วย ผมเคยไปเที่ยวลพบุรี ไปไหว้เจ้าพ่อศาลพระการพอดีรองเท้าขาดก็ถอดให้ตาแปะที่นั่งรับซ่อมรองเท้าอยู่ข้างทางซ่อมให้ พอสงครามโลกเกิดปรากฏว่าคนพวกนี้ก็พร้อมใจกันแต่งชุดทหารพรึบเลยแถมมีอาวุธครบ ผมเปียหายไปเพราะเป็นผมปลอม เลยกลายเป็นว่าทหารญี่ปุ่นเต็มเมืองเลย แบบนี้คนไทยก็หมดทางสู้ พวกเขาฉลาดมากที่ยึดเมืองไทยได้อย่างง่ายดาย แต่ผมแค้นแค้นมากเลยร่วมมือกับพรรคพวกแกล้งญี่ปุ่นเชื่อไหมผมทำร้ายทหารญี่ปุ่นไปหลายสิบคน พวกเขาถึงตายไหมครับ ไม่ตายหรอกแค่สลบเหมือดเท่านั้น ถ้าตายจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ คนไทยจะต้องเดือดร้อน ผมก็เลยเอาแค่สลบ ตอนนั้นผมใจร้ายมากแต่ถึงจะใจร้ายอย่างไรก็ไม่เคยฆ่าคนนะครับ ถ้าฆ่าเห็นจะลำบากลำบนมากกว่านี้ เวรกรรมมีจริงนะท่าน เมื่อก่อนผมไม่เชื่อตอนบวชใหม่ๆก็ยังไม่เชื่อ พอกรรมมาให้ผลถึงได้เชื่อและเลิกสร้างกรรมทำเวรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อแกล้งทหารญี่ปุ่นอย่างไรครับ แกล้งขโมยของเช่นเสื้อผ้าน้ำมันโดยพายเรือไปเทียบกับเรือญี่ปุ่นต้องทำตอนดึกๆนะ พอเทียบได้ก็ขึ้นไปขโมย ให้คนดูต้นทาง พอญี่ปุ่นรู้ตัวก็กระโดดน้ำหนี คนญี่ปุ่นถึงจะฉลาดแค่ไหนก็ยังแพ้คนไทยเรื่องโกงเก่งแกล้งเก่งนี่คนไทยกินขาด ท่านเห็นด้วยไหม ถ้าพูดแบบไม่เข้าข้างคนไทยผมก็ต้องตอบว่าเห็นด้วยครับ เรื่องโกงเรื่องแกล้งนี่คนไทยเราเก่งมาทุกยุคทุกสมัย แล้วเรื่องทำร้ายทหารญี่ปุ่นล่ะครับหลวงพ่อทำอย่างไร พระลูกวัดอยากรู้ มันต้องมีเทคนิค ต้องเรียนรู้ก่อนว่าทำอย่างไรจะไม่ให้เขาตาย คือพวกทหารญี่ปุ่นชอบมาฉุดคร่าลูกสาวชาวบ้านไปทำเมีย ถ้าพูดกันอย่างยุติธรรมเรื่องฉุดคร่านี่พวกญี่ปุ่นไม่ค่อยโหดร้ายเท่าไรเมื่อเทียบกับพวกพม่า พม่าทำกับเราโหดร้ายกว่าญี่ปุ่นหลายเท่าผมจึงเกลียดพม่ามากกว่าญี่ปุ่น คือผมหมายถึงเมื่อก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้บวช เดี๋ยวนี้เป็นพระจะโกรธจะเกลียดใครไม่ได้ ผมจึงเลิกเกลียด แต่เมื่อไรที่ผมสึกรับรองว่าผมเกลียดพม่าเป็นสองเท่าของเมื่อก่อน หลวงพ่อยังคิดจะสึกอีกหรือครับ ขนาดผมหนุ่มกว่ายังไม่คิดจะสึก ตั้งแต่อกหักรักร้าวคราวนั้นแล้วผมก็ไม่คิดจะสึกอีกเลย พระมหาบุญเผยความในใจ นอกจากนี้ท่านยังประชดด้วยการฉันเสียจนอ้วนเป็นพระสังกระจาย ท่านพระครูช่วยต่อให้ หลวงพ่อแล้วก็ชอบพูดถึงปมด้อยของผมอยู่เรื่อยที่ผมแกล้งทำตัวเองให้อ้วนลงพุงจนดูน่าเกลียดก็เพราะผมไม่อยากให้สาวคนไหนมาหลงรักผมอีก เรียกว่าผมดำเนินรอยตามพระมหากัจจายนะซึ่งแต่ก่อนท่านรูปร่างหล่อเหลามากจนผู้ชายด้วยกันก็ยังหลงรัก ตอนหลังท่านเลยเนรมิตกายให้อ้วนจนดูน่าเกลียด คนเลยเรียกท่านว่าพระสังกัจจาย ทีนี้ผมยังไม่เก่งถึงกับจะเนรมิตกายได้เลยต้องฉันให้อ้วนแทน หลวงพ่อครับผมว่าเราพากันออกนอกประเด็นอีกแล้วหลวงพ่อยังไม่ได้เล่าให้ผมฟังเลยว่าทำร้ายทหารญี่ปุ่นอย่างไร ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องมีเทคนิค เทคนิคที่ว่าก็คือทำอย่างไรจะไม่ให้เขาตายแล้วก็ต้องให้สลบด้วย ไม่สลบไม่ได้ ทำไมไม่ได้ล่ะครับ ฟังแล้วผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะถ้าเป็นผมคงจะดูไม่ออกว่าเขาสลบหรือตาย ผมถึงบอกว่ามันต้องใช้เทคนิคอย่างไรล่ะ ท่านพระครูย้ำ หลวงพ่อจะกรุณาบอกเทคนิคที่ว่าได้ไหมครับ ได้สิท่านเอาไปใช้ได้เลยนะ รับรองว่าไม่มีพลาด แต่ต้องสึกเสียก่อนนะ ถ้ายังไม่สึกอย่าใช้เดี๋ยวจะต้องอาบัติ ท่านพูดเล่น ถ้าเช่นนั้นผมคงไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะไม่คิดจะสึก ถามจริงๆเถอะหลวงพ่อยังคิดจะสึกอีกหรือครับ ผู้อ่อนวัยกว่ารู้สึกกังขา โลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนหรอกท่านมหา เพราะฉะนั้นผมจึงพูดไม่ได้ว่าจะสึกหรือไม่เพราะถ้าผมบอกว่าจะสึกแล้วเกิดไม่ได้สึกหรือบอกว่าไม่สึกแต่วันหนึ่งเกิดต้องสึกก็จะกลายเป็นว่าผมพูดเท็จ ฉะนั้นจึงขอไม่ตอบแต่จะบอกเทคนิคที่ท่านอยากรู้คือการทำให้คนสลบโดยไม่ตายนั้นต้องตีด้วยไม้คมแฝก ตีตรงไหนครับ ตรงทัดดอกไม้นี่ตรงนี้ท่านชี้ตรงบริเวณกกหู แล้วถ้าเกิดพลาดไปถูกที่อื่นล่ะครับ พลาดไม่ได้สิเพราะถ้าพลาดอาจทำให้ถึงตายได้หรือถ้าไม่ตายเราก็จะเดือดร้อนเพราะเขาจะจำหน้าได้แล้วก็จะพาพรรคพวกมาเล่นงานเรา มันต้องมีเทคนิคในการตีด้วยคือต้องย่องเข้าไปทางด้านหลังแล้วเรียกให้เขาหันมา จังหวะที่เขาเหลียวมานั้นเราก็ใช้ไม้คมแฝกฟาดเปรี้ยงลงไปตรงทัดดอกไม้ รับรองว่าสลบเหมือดทุกราย ผมลองแล้วไม่มีพลาดสักราย ถ้าท่านคิดจะสึกก็มาขอเรียนวิชานี้กับผมได้ ผมเต็มใจสอนให้โดยไม่ต้องมีค่ายกครู สึกออกไปจะได้มีอาชีพ ท่านพูดยิ้มยิ้ม อาชีพรับจ้างตีหัวคนนั่นหรือครับ งั้นสิ รับรองว่ารวยแน่หรือไม่ก็จะไปรุ่งเรืองอยู่ในคุก เรื่องรวยนั้นผมต้องการแน่นอนแต่เรื่องไปรุ่งอยู่ในคุกผมคงไม่รับประทาน ต่อให้เป็นเจ้าพ่อคุกผมก็ไม่ปรารถนา มหาวัย30 เศษไม่เห็นด้วย ตามใจท่านก็แล้วกันแต่ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไรก็บอกผมได้ผมจะสอนให้ทันที ผู้อาวุโสกว่ายังคงยั่วเย้าหลวงพ่อครับที่ผมอยากรู้ตอนนี้ก็คือหลวงพ่อทำอย่างไรถึงไปตีทหารญี่ปุ่นได้ ไปซุ่มดักตีหรือว่าเขามาให้ตี พระลูกวัดยังไม่หายสงสัย ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ที่ใช่คือตีตอนเขารำวง คือสมัยนั้นจอมพลป.ท่านให้จัดงานรำวงขึ้นทุกหมู่บ้านเพื่อให้คนไทยได้รีแลกซ์ ท่านใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ อะไรแหลกนะครับ พระมหาบุญไม่เข้าใจภาษาต่างประเทศ ไม่ใช่แหลก รีแลกซ์ แปลว่าพักผ่อนเพื่อให้คลายความตึงเครียด บ้านเมืองเกิดศึกสงครามผู้คนก็พากันหวาดกลัวเลยเกิดความเครียดขึ้น ท่านจึงให้ผ่อนคลายด้วยการมารำวงกัน ผู้คนก็รู้สึกสนุกสนานลืมเรื่องสงครามไปได้ แล้วทหารญี่ปุ่นเข้ามารำวงด้วยหรือครับแล้วก็รำเป็นหรือ ภิกษุจ้างสงสัยยังคงถาม อย่าว่าแต่คนญี่ปุ่นจะรำไม่เป็นเลยคนไทยที่รำไม่เป็นก็ยังมีอีกมากทั้งที่การรำวงเป็นวัฒนธรรมไทย บางคนทำท่าจับแกะบ้างก็ท่าควักกะปิบ้างก็ท่าแร้งปีกหักมั่วกันไปหมด จะหาใครรำสวยเท่าผมนั้นยากเต็มที ท่านทำท่ายืดอกขณะพูด ทำไมหลวงพ่อถึงรำสวยกว่าเพื่อนล่ะครับ ถามอย่างนึกสนุก เพราะผมชอบดูลิเกนะสิผมจำมาจากลิเก ท่านอย่าคิดว่าการดูลิเกไม่มีประโยชน์ว่าที่จริงแล้วเราสามารถหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งที่เราผ่านพบ ในความร้ายก็มีความดีแฝงอยู่ถ้าเรามองลึกๆอย่างการดูลิเกถ้าเราจะเอาประโยชน์ก็ได้มากมาย เป็นต้นว่าการใช้ราชาศัพท์ซึ่งพวกลิเกเขาเก่งมาก คนที่ดูบ่อยๆสามารถพูดราชาศัพท์ได้อย่างถูกต้อง เรื่องนี้ผมเคยเห็นมาแล้ว ครับ ผมก็เชื่อว่าหลวงพ่อเคยเห็นมาแล้วแต่ที่ผมอยากทราบคือหลวงพ่อตีทหารญี่ปุ่นตอนไหน ตอนรำวงหรือว่าตอนหยุดพัก แหมถามละเอียดดีจัง ผมก็จะเล่าอย่างละเอียดเช่นกัน คือพอรำวงเขาก็จะมีเหล้ายาปลาปิ้งมาเลี้ยงกัน คนไทยก็จะพยายามมอมเหล้าทหารญี่ปุ่น พวกนั้นก็จะหลงกลดื่มจนเมาไม้ แล้วก็จะออกไปรำวง ผมก็จะรำด้วย พอพวกญี่ปุ่นเริ่มเมาผมก็จะส่งสัญญาณบอกพรรคพวก เราก็จะไปเอาไม้ที่ซ่อนไว้ออกมาแล้วเรียกทหารญี่ปุ่นพอเขาเหลียวมาเราก็ฟาดเปรี้ยงตรงทัดดอกไม้ พวกนั้นก็จะสลบเหมือดเลยจากนั้นก็วงแตกบ้านใครบ้านมัน ส่วนเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าภาพก็จะรอให้ทหารที่ไม่เมามาหามเพื่อนที่สลบสลายกลับไปเยียวยา ผมก็แอบส่งคนไปสอดแนม ปรากฏว่าไม่ตายสักรายเดียว นี่คือวีรกรรมที่ผมได้ช่วยชาติและผมก็ภาคภูมิใจมาจนบัดนี้ แล้วมีบ้างไหมครับที่หลวงพ่อเมาจนลืมส่งสัญญาณ ผมไม่เคยเมาเพราะผมไม่ดื่มผมเกลียดคนดื่มเหล้ามากถ้าดื่มผมคงไม่ได้มาเป็นพระอยู่อย่างนี้คงจะกลายเป็นคนขี้เหล้าเมายาหรือไม่ก็เป็นโรคตับแข็งตายไปนานแล้วผมเกลียดเหล้ามากเกลียดคนดื่มเหล้าด้วย สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงหนักแน่น